สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับยายแหว๋ว Channel คือเก่าค่ะ คลิปนี้ยายแหว๋วจะพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่เลาบดยอดอ้อยให้งัวค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ พ่อใหญ่ลาวก็บดแล้วแล้วเรียบร้อย ลาวก็สิพร้อมสิล้างเครื่อง ทำความสะอาดเครื่องลาว ปัดกวาดฝุ่นในเครื่องออก ลาวก็สิเก็บยอดอ้อยที่ลาวบดแล้ว ใส่กระสอบไปให้งัวค่ะ ถ้าเฮาบ่บดจั่งซี้มันก็กินบ่หมด ถ้าเฮาบดจั่งซี้มันก็สิกินหมดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือสิกินให้หมด เครื่องบดเครื่องนี้สิบดแบบละเอียดอยู่เด้อค่ะ บางเครื่องก็สิเป็นโคโลคิเล นี่คือวิธีการบดยอดอ้อยให้งัวค่ะ แทนหญ้า เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันก็บ่ค่อยหลาย ก็มีแหน่ได้กิน แต่ว่าหั้งสิบ่เต็มที่คือยอดอ้อย ช่วงนี้สิเป็นยอดอ้อยมากกว่าค่ะพี่น้อง บางมื้อลาวก็สิเอาฮำไปคนผสมกับยอดอ้อยค่ะ หลังจากพ่อใหญ่ลาวบดแล้วแล้ว ยัดใส่สอบ ลาวก็มาเทใส่โบกปูนไว้ให้งัว มันก็สิค่อยกินของมันจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยายแหววก็ยัง ค่ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปบดยอดอ้อยให้งัวมื้อนี้ ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ พ่อใหญ่ลาวก็แล้ว ลาวก็สิหอบขึ้นรถวีโก้ลาว สำหรับคลิปบดยอดอ้อยให้งัวมื้อนี้ ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ